เราโดนหลอกเรียบร้อยโดนต้มเรียบร้อย
กินแล้วซ่าเลยเวอร์ ซ่าแบบน้ำพริกเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยว นำใบเสร็จนี้จ่ายกันที่ห้องตรวจไทยเวชด้านบนนะคะชั้นสามนะคะ แล้วก็กลับมารับบัตรโดยสารที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ โดยไม่ต้องเข้าแถว
ตอนนี้เรา
ดีนะอาบ๊อบไปห้างด้วยไปห้างด้วย
ซื้อเลย
แล้วก็จะไปซื้อเสื้อเดินป่าก็เอามาแต่กางเกง
อ้าว
เอ้ยน้องกวางเรือรองเท้ามากัน
อ้าว
เท้าเตะไม่ได้ออกมาเอาแต่ กับรองเท้าเดิน
เออ
แล้วรองเท้าเดินป่า
เราเดินไปแล้วค่อยไปดูที่ห้างนะ
รองเท้าเดิน ไหน
มันรีบลืมไปเลย
อันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรมที่จะไปภาคเหนือแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หากลัวไหม
แล้วก็จะไปกัน
ไอ้
หากลัวไหม
ช่วงนี้ยิ่งน้ำท่วมๆอยู่
ไปจนภัย
ไป
มันจะเป็นเหมือนใน TikTok ไหมวะ
ตอนนี้ ตอนนี้เราถึงที่สนามบินเชียงใหม่แล้วเราดูกระเป๋า โอ้ เยอะจังวะเนี่ยมาอาทิตย์เดียว
เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวเราออกจากสนามบินไปเอารถเช่า รถเช่ากันก่อนนะครับเพราะว่า
จ๋ามันรอก่อน
เราเช่าติดต่อรถไว้ที่ให้เขามาส่งที่สนามบิน โอเคไป โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ ในเมืองเชียงใหม่แล้วแล้วก็ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับก็คือ โดน เราเช่าได้เช่ารถไว้ใช่ไหมเช่ารถไว้ในเพจเพจหนึ่งแล้วกันเออ พอเราจะมาเอารถทักหารถก็เรียบร้อยครับ
โดนเท
เราโดนหลอกเรียบร้อยโดนต้มเรียบร้อย ก็โอ้โหก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแม่ง จะโดนอ่ะไม่คิดกับตัวเองว่าว่าตัวเอง ว่าตัวเองจะโดน
คนไทยด้วยกัน
โดน โดนหลอกอ่ะง่ายๆอ่ะโง่อ่ะ <laughs> โอ้ไม่ดูให้ดีก็เสียถือว่าเป็นโอ้ค่าโง่อะ มาเหนือครั้งแรกก็เรียบร้อยเลยโดนไป เต็มเต็ม เคยเจอแต่ในข่าวเคยเจอแต่คนอื่นว่าเออคนอื่นโดนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอตัวเองแม่งรู้สึกแบบ แย่ชิบหายเลยแบบรู้สึกแบบแค้นอ่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้ครับเราอยู่ในเมืองแล้วก็เราได้เช่ารถคันใหม่มาเรียบร้อยแล้ว วันแรกหลังจากที่เราลง ถึงสนามบินเชียงใหม่ปุ๊บเราก็ ไปหาอะไรกินก่อนที่ร้านอะไรนะ
ร้านเฮือนเพนนิมมานค่ะ
เดี๋ยวเราไปกิน มื้อแรกกันที่เชียงใหม่ก่อนที่ร้านเฮือนเพนครับไป นี่จะเป็น เมนู เยอะ
เอาลาบหมูคั่ว
เยอะ
เผ็ดเผ็ด
ไม่มีแกงส้ม
มานี่มีแกง
ไม่มีแกงส้ม
ไม่เอาไม่กินมากินอาหารเหนือ
มาเปลี่ยนบ้าง
แกง
แม่งอยู่ภูเก็ตกินแต่แกงส้ม
แกงแคก็ได้ถ้ากินอ่ากินแกงแคกินแกงแคก็ได้
เอออยู่อยู่ใต้แกงส้มนะ
กินแกงส้มทุกร้านอ่ะ
<laughs>
กินแกงแคก็ได้ แกงแค แกงจอผักกาดอย่างเงี้ยอ่ะ
กวางรู้แล้วกวางกินอะไร
คือสั่งเลยนะ
จอผักกาด
ไอ้นั่นอ่ะพริกของพริกเหนืออะมันเป็นกลิ่นพริกเหนืออะ
มะเข็นนะ
น้ำเอออะไรวะ
มะเข็นมะเข็น
มันเค็มๆแล้วก็เป็นพริกเหนืออะ
คนนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ข้าวซอยไก่ค่ะ
อืม
มาอีก อปีปฏิเชโกโต
ของน้องกวางอะไร
น้ำเงี้ยว
อร่อย ดิจิเลย
อืม
ฮัลโหล <laughs> อยู่นี่เราก็วาร์ปมาที่ร้านอาหารต่อนะ เพราะว่า เรา หลับ เราเข้าที่พักเราก็นอนพักหลับเลย นี่เราอยู่ที่ร้านเอ่อ River View เป็นบรรยากาศติดริมแม่น้ำ เนี่ย ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นทุกคนสภาพทุกคนนะหลังจาก ที่พักผ่อนกันมา บรรยากาศก็โอเคอยู่ แต่ว่าเรามานั่งกินชิลๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาร้าน อาหารแบบว่า
พื้นเมือง
พื้นเมืองพื้นเมืองกินหน่อย เพราะว่าที่นี่มันออกแนวๆแบบคล้ายๆบาร์คล้ายๆร้านเหล้ามันเลยอาหารเลยน้อยๆไปหน่อย โอเค
ไอ้ร้านแบบเนี้ย
ใช่
เขาดีกว่า กับข้าวพื้นเมืองอย่างนี้เรากินตลอดอยู่แล้ว
น้ำพริก น้ำพริก
ตอนนี้อยู่ที่ ร้านอาหารร้านหนึ่งนะอยู่ที่ร้านเอ่อ เฮือนเฮือนม่วนใจใช่ไหม
ม่วนใจ
เฮือนม่วนใจครับ
ศาลาม่วน
แล้วว่ามาเราจะมากินข้าวที่นี่ เพราะว่าที่นี่เราดูรีวิวมาแล้วมันก็เป็นแบบว่า อาหารพื้นเมืองของที่ชาวเชียงใหม่ เราก็เลยแวะมา แต่ว่า มาแล้วแบบเที่ยวคนโคตรเยอะ
ต่อต่อคิว
อืม เนี่ย อันนี้คือคิว ลูกค้าที่มารอต่อคิวนะครับ สงสัยว่าจะอร่อยจริงว่ะ
สี่คิว
เราก็รอไปก่อนสี่คิว คนโคตรเยอะเลย โอเค ก็ <coughs> เรากินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะน่าจะเข้าห้องอ่ะ เข้าที่พักแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้ เรามาหากินข้าวแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ไปไหนต่อ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป <laughs>
นะ
นี่เลยอ่ะเลือก กว้างๆ
ในที่สุดเราก็ได้เข้ามากินที่ร้านอาหารที่มีคนต่อคิว ไปจ้า จัดไปจ้า เรามาดูเลยว่า มันจะเด็ดหรือเปล่า คนรอรอขนาดนี้เดี๋ยวดูว่าเด็ดหรือเปล่า
คือมัน famous
ไป
ขอถ่ายเมนูหน่อยนะ
เลือกเลยครับ เอาอะไรครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำพริกค่ะจะมีคู่กับปีน่องหนึ่งจะเป็นเนื้อหนึ่ง เอาเป็นอะไรดีคะหรือว่ายกเลิกออกก่อน
เอามาเอามาเอาเป็นเนื้อนึ่ง
เอาเลยเอาเป็นปีน่องหนึ่งนะคะ
อ่า ดูดีสุด นี่ครบยังอ่ะ
แล้วก็แกงเหลือแกง
ดูดีสุด
เหลือแกงเหลือแกงอ่ะ
แกงแคเหรอ
แกงเหลือแกงแคอันนี้แกงขนุนอันนี้แกงขนุน
หรือว่าแกงขนุน
เหลือแกงแค
ๆ ดูดีอ่ะ
คืออร่อยมาก
พื้นเมืองมาก โอเค ลุยครับ สวัสดีเช้าวันที่สอง ของเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเรา หายไปก็วันนี้ก็ ตื่นมาพร้อมห้องพักเลย เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ ไม่ได้ไปไหน กินข้าวอย่างเดียวก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร วันนี้ก็อยู่ที่ห้องพัก นี่ นี่ก็เป็นห้องของเรา วิววิวป่ากล้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเรากำลังจะ ไป ที่ เชียงดาว เราจะยิงยาวไปเชียงดาวเลย แล้วก็ จะไปพักที่เชียงดาวหนึ่งคืนนะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราจะไปเชียงดาวเดี๋ยวเราไปดูว่า เดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่าผมจะแวะไปไหนบ้างนะ เดี๋ยวต้องดูอยู่ที่ว่า <coughs> ถ้า แถวทางไปเชียงดาวเนี่ยมันมีที่เที่ยวอะไรบ้างสำหรับ เชียงใหม่ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปกินข้าวกินอะไรกันก่อน แล้วก็ค่อยออกเดินทางกันต่อ โอเคไปครับ จะไปเจอกันที่เชียงดาว
กลัวละ
ก็บอกแล้วกลัว เป็นถ้ำ ถ้ำเชียงดาว มันเป็นถ้ำแล้วเขาสร้างมาประมาณประมาณนี้ไหมประมาณแบบว่า เขาสร้างถ้ำ
สร้างแบบทางเรือหรือเปล่า
อ๋อนี่ไง ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นี่ติดตั้งสภาวะอากาศ ไป เดี๋ยวเข้ามาในถ้ำ อ๋อ ก็จะเป็นวัดนะนี่ เป็นถ้ำถ้ำม้าถ้ำลับแล
ค่ะขอบคุณค่ะสองร้อยบาทนี่เป็นรายการของทางวัดจัดไว้นะคะ ส่วนไกด์เรานี้เป็นแม่บ้านผู้ช่วยของวัดนะคะไม่มี
ลำตัวแล้วก็หางนะคะ สิงโตนำโชค
เป็นนักร้องใช่ไหม
<laughs> ร้องเพลงไม่ได้จ้ะ ถ่ายรูปได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ย้อนกลับมาทางเดิมเนาะมีทางด่วนลงข้างล่าง มีแต่ชาวบ้านที่เขาสำรวจคือเดินทางปกติแต่ว่าพอตั้งแต่มีเรื่องอ่า สิบสามหมูป่าเขาก็เลยมีนักสำรวจเข้ามาสำรวจที่นี่นะคะ ก็สำรวจทุกจุดค่ะ ก็ถ้ำนี้ถ้าโดยรวมทั้งหมดประมาณ ห้า กิโลกว่า แต่ส่วนมากที่เดินตรงนี้คือประมาณพวกประมาณกิโลกว่าเกือบสองโลเนาะแต่ที่เหลือคือเดินไม่ได้เข้าไม่ได้เป็นเส้นทางน้ำจ้ะอันตรายค่ะ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวดูด้านนี้ค่ะซ้ายมือตรงนี้สัญลักษณ์ถ้ำม้าเรามองด้านหลังเหมือนสะโพกม้าค่ะ แต่ถ้ามองข้างหน้าเหมือนแมวน้ำลอดประตูที่สองด้านนี้ ประตูนี้เขาเรียกประตูบุญประตูไถ่บาปนะคะเขาบอกคนไหนมีบุญรอดได้ แต่ถ้าเรามีบาปรอดไม่ได้ค่ะ
แล้วผมมีบุญใช่ไหมพี่
ค่ะ
โอเค
ถ้าไม่มีบุญต้องกลับทางเดิมนะคะ
บ้านสายหมอกว่าไง ดูบทบาทของแต่ละคนนะ <laughs> หลังจากอยู่ดีเราก็วาร์ปมาอยู่ที่ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ เดี๋ยวเมื่อวานเรา วนหาขึ้นมา สิบกิโล คนหนึ่งอ่ะ นี่บทบาทของแต่ละคน
บอ ไม่ได้
เรียบร้อยครับส่วนผมก็นี่เลย
โอ้ตัวเองลอยคนเดียว
บทบาท บทบาทของแต่ละคนใครแต่งตัวก่อนก็เสร็จก่อนคนนั้นรอดนะครับ เออวันนี้เป็นคืนที่สามสำหรับ คืนที่สามสำหรับ เฮ้ยสองเลยวะ
สองสิ
คืนที่สองสำหรับเชียงใหม่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอ่อ แม่ฮ่องสอนนะครับ
หกวันเจ็ดวันอาจจะให้ลดเหลือห้าวันทันทีเลย
เราจะไปแม่ฮ่องสอนกันสำหรับในคืนต่อไป ก็นี่คือบรรยากาศสำหรับ ที่ดอยหลวงเชียงดาว เมื่อวานเรามาถึงประมาณห้าโมงก็ ถึงปุ๊บก็นั่ง สัมผัสบรรยากาศกันเลยทีเดียวก็เลยลืมถ่ายบรรยากาศตอนเย็นๆ แล้วก็มาถ่ายตอนเช้าให้ดูกันไปก่อน โอเค ดูให้ดูโคตรดี แล้วก็แดด แรงมากตอนนี้ เวลา เจ็ดโมงกว่าแล้วจะแปดโมงแล้ว อืม โคตรดี
ยาสีฟันน้องกวางเก็บ
ต้นอะโวคาโดลูกใหญ่ แข็งโป๊ก
ก็เลยแบบว่าต้องรอตอนปีที่แล้วก็มีลูกค้าที่เกิดแบบ ค้างเลย กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
ใช่
ยังยังไอ้อย่างนี้ก็คือมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ก็ดูว่าฝนมันตกติดต่อกันสามสี่วันจนไม่หยุดไม่หย่อน อันนั้นมีโอกาสที่ดินสไลด์
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะลองเดินพาชม ที่หมู่บ้าน ที่อยู่ตรงเชียงเชียงดาวนะว่าเป็นยังไงในวิถีชีวิตของ
มาดูความเป็นอยู่
ชาวหมู่บ้าน ตรงนี้
หมา
เป็นยังไง นะครับ ก็เหมือนตามต่างจังหวัดบ้านเราเนาะ
มันจะมาอยู่บ้านเรา
นะ
มันอยู่ต้องอยู่
แต่ว่าเขาอาจจะแบบได้วิวดีหน่อย
ใช่
แต่ส่วนบ้านเรามีแต่นา มีแต่ควายมีแต่
นาข้าว
อันนี้
มีเราจะทำสวนกันซะมากกว่า
เนี่ย นี่ไงแก๊งหมาที่เห่าเมื่อคืนนะ มึงเจอแล้ววะเมื่อคืน
หาตัวเจอ ไฮโซ นี่ไงลงไปข้างล่างเป็นคาเฟ่นะ
นี่เหรอ
ใช่
อ๋อ
อุ้ยคำ อุ้ยคำ
อันนี้ดอยเชียงดาว
อันนี้ดอยเชียงดาวนะขึ้นได้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปชมก่อน
ดอยเชียงดาว
สวยมากเลยนะมันเป็นภูเขาที่แบบ ภูเขาโคตรใหญ่อะ
ดูดอกไม้นั่นน่ะสวยน่ะ เออ ถ้าบ้านเราเขาเรียกดอกหงอนไก่ แต่ไม่รู้ที่นี่เขาเรียกดอกอะไรนั่นน่ะ
แต่ละที่ก็จะเป็นโฮมสเตย์ที่แตกต่างกันไปนะครับผม มีแต่โฮมสเตย์ป่ะ โฮมสเตย์นี่ก็โฮมสเตย์ นี่ข้างในก็จะเป็น หมู่บ้านชาวบ้านป่ะ อืม ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบแนวๆแบบโฮมสเตย์ทั้งหมดเลยโฮมสเตย์ของชาวหมู่บ้านประมาณนี้ ลองเดินกลับไปที่เดิม คนอื่นไปไหนวะ อืมอ่ะ เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บของเคลียร์ของแล้วก็ลงไป ข้างล่างกันแล้วแล้วก็เราจะเดินทางไปบ้านจาโบกันต่อ ไป เจอกัน เรากำลังจะเดินทางไปนะ บ๊ายบายเชียงดาวหวังว่า รอบหน้าจะมีโอกาสมาเยือนที่นี่อีกสักรอบเพราะว่า บรรยากาศที่นี่มันรู้สึกว่าแม่งโคตรดี เย็นสบาย
มันจึ้งมันจึ้ง
หวังว่า โอกาสข้างหน้าเราจะได้มีเราจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งสำหรับ ดอยหลวงเชียงดาว ไป let's go ร้อยโค้ง เหลืออีกประมาณหกร้อยเจ็ดสิบสองโค้ง แล้วก็เราจะถึงปลาย ตอนนี้เราที่อยู่ที่ปลายแล้ว เรากำลังอยู่ที่ปลายนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราไป หาข้าวกินกันก่อนที่จะเดินทางไปต่อ
เก้าร้อยเองเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราพักก่อน เฮ้ย เราไปหาข้าวกินก่อน
เอาเก้าร้อยเอง
กินแล้วซ่าเวอร์ ซ่าแบบน้ำพริกเนี่ย คือแซ่บอีหลี
คนดารามาเที่ยวนะ ใครที่มาปายก็มากินได้เลยครับ ที่ร้านลาบอร่อยที่สุดในโลก แอดปายนี่โอเค
มากันกี่คนคะ สี่คน คนไทยนะเจ้า คนสี่คน แน่มันไปเลยทอนเงินมันมาเอานี่แล้วล่ะ
มาไปแล้ว
จบเลยครับ ก็คือ เอ่อ ตามจริง ต้องเข้าไปเป็นแบบ สาม ลอดถ้ำไปดูสามที่นะ แต่ว่า มันมีถ้ำอะไรมั้งเมื่อกี้นี้ถ้ำ
บอกแม่เต็มมือ
ถ้ำมันชื่อถ้ำแล้วชื่อถ้ำอะไรมั้ง
ถ้ำน้ำลอดค่ะ
ไอไอที่ปิดชื่อถ้ำอะไรครับ
ถ้ำตุ๊กตาแล้วกับถ้ำผีแมนค่ะ
อ๋อถ้ำตุ๊กตาถ้ำผีแมนปิดนะครับก็คือน้ำน้ำมันขึ้นใช่ไหมพี่ก็เลยปิด
ค่ะ
อ๋อขึ้นมิดมิดถ้ำเลย
ไม่มิดค่ะ แต่ว่ามันสะพานมันขาดมันไปไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
น้ำมันเยอะ
อ๋อ
หน้าฝนมันไม่ได้เที่ยว
อ๋อโอเค
หมดหน้าฝน
ก็เลย ไปไม่ได้ก็เลยไปได้แค่ถ้ำเดียว
สิบเอ็ดหรือเปล่า
แต่ว่าไหนมาแล้วก็ลองเข้าไปดูอะไปได้ถ้ำเดียว โอเคเดี๋ยวลอง เดินเข้าไป
เราจุดจุดประชาสัมพันธ์แล้วเดินไปเที่ยวถ้ำแรกค่ะ
ครับ
ถ้ำสองนี้เราจะไปไม่ได้เพราะว่าตรงนี้
อ๋อสะพาน
น้ำมันจากถ้ำนี้มาถ้ำนี้มันต้องล่องแพอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่ช่วงหน้าแล้ง ถ้ำที่สองจะมีหินลมสาวแล้วก็ทับเขียน
อันนี้ อันนี้อันนี้คือท้ายถ้ำเหรอ
ท้ายถ้ำ
แต่เราไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง
น้ำมันขึ้น
น้ำมันเยอะ มันจอดแพไม่ได้หรอกน้ำมันเชี่ยวน้ำมันเยอะ
อืม
เรือแต่ไม่ใช่เรือค่ะ
ตอนนี้ผมต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมมาผมมาคนเดียวรอบรอบหน้า
มาหลายคนก็ได้
อันนี้ พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อสายทานจ้ะ
พี่ชื่อสายพี่สายทาน ไกด์ใช่ไหมพี่
พี่เป็นไกด์วันนี้ กับพี่จันทรสองคนเก้าสิบสามเก้าสิบสี่
อ๋อ
น้องมาจากจังหวัดไหนคะ
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
มาไกลด้วยพี่
มาไกล
ไม่ได้เห็น
ไม่เป็นไรมาอีกรอบก็ได้
ไม่
ตรงนี้ลื่นนะครับระวัง
ครับ
น้ำมันหยด
อ๋อเปียกเปียกไหมพี่น่าจะเปียกอยู่เนาะ
ไม่เปียกค่ะ เพราะนั่งบนแพไม่เปียก
อ๋อ
รอนั่งแพ
โอเค
เพราะหนังจะ
เดี๋ยวครับ ฮัลโหลครับประกัน ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุตรงถ้ำลอด
ถ้ำนี้เขาเรียกว่าถ้ำเสาหินนะคะ ลักษณะ ตั้งเหมือนลักษณะเหมือนถ้ำมันมีเสาหลายต้น ตรงนี้เสาต้นนี้สูง ยี่สิบเอ็ด เมตร สี่สิบห้า เซนค่ะ เกิดจากหินงอกกับหินย้อยชน
อันนี้วัดแล้วเหรอพี่
วัดแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นช้างตัวใหญ่นะคะ เป็นตัวนูน ตรงฝาผนัง
อืม
ทางด้านนี้เป็นหินนกอินทรีค่ะ มีจะรอยปักแหลมๆตรงนี้นะคะ
อ๋อนั่นหัวเต่า
จ้า
อ๋อ
ลองมองขึ้นไปด้านบนนะคะ เหมือนท้องฟ้าจำลองเหมือนมีเมฆลอยอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ
อ๋อ อันจาโบ นะ นี่ อู้